เอโยสวัสดีครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ และแล้วนะครับในส่วนของ dungeon นะ เอ่อนักล่าห้วงปีศาจนะครับ ก็วนมาอีกหนึ่งรอบนะครับ มาเดี๋ยวเราไปลงไปพร้อมกันแล้วกันนะ ผมเองก็ยังไม่ได้ลงเหมือนกันนะครับ ก็เพิ่งถึงบ้านนะ เอ่อในส่วนของนะครับ เรามาดูอะไรดีล่ะ สิ่งที่ drop ก่อนแล้วกันเนาะอ่ะสิ่งที่ drop นะครับ ว่ามี rune อะไรน่าสนใจบ้างนะครับ rune ที่น่าสนใจเม็ดแรก ก็จะเป็น Swift นะ เพราะว่านะครับลุ้น speed อย่างเดียว ถ้าไม่ลง speed ก็เออไปรีเอาแล้วกันนะ ส่วนเม็ดที่สอง rune def ใครที่ ไม่มี rune อีนุน้ำเม็ดนี้ก็พอได้นะ เอาไปแก้ขัดได้นะ แล้ว rune อื่นๆนะครับ rune เกราะ rune เกราะ rune เกราะใส่ใครได้บ้าง rune เกราะน่าจะใส่น้องไม้ได้นะครับ แล้วก็ rune ทำลาย rune ทำลายถือว่าดีอยู่นะ ใส่แพนด้าใส่นี่ได้ใส่ อะไรนะลิงลมได้นะ เป็น attack นะครับอืมออฟลองมี speed ด้วยมี เอช พี มีแม่นยำใส่ได้หมดเลยนะ เมนี่ถือว่าสวยนะ rune ทำลายก็สวยนะครับ ใส่พวกตัวที่ตี แรงนะฮะแล้วก็ลดเลือดยืนถึกอย่างเช่นวาน้ำได้นะ ลิงลมอย่างเงี้ย ลิงไฟก็ได้นะ นี่ครับอืมแพนด้าได้ไหมไม่ได้นะแพนด้าต้องแพนด้ามืดนะที่เป็น attack เนาะ แล้วก็คีแดมนะคีแดมก็เฉยๆนะมันเป็นเซต rune ต้านทานนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นฉับไวที่สวยสุดเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปลอกทีมกันนะครับเพื่อนๆ รอบนี้ก็ใช้เป็นทีมอะไรกันทุกคน รอบนี้ส่วนใหญ่เป็นแวมนะ ตัวฮิวสองตัวเนาะ นี่ครับ อุ้ยแล้วก็มีคนใช้ดีเคน้ำด้วยนะ รอบนี้เป็นธาตุไฟนะธาตุไฟ monster น้ำน่าจะดีอ่ะ เดี๋ยวไปดูของผมที่เคยลงไว้แล้วกันนะ ของผมใช้เป็นทีมนี้นะครับ ที่เคยลงเอาไว้เนาะ ก็เป็นแวมไฟนะ stat เป็นคูณสิบนะครับ สี่ค่าหลัก เอช พี Attack Defense Speed นะครับ ฉะนั้นทำ crit rate ร้อยไว้ทำ แม่นเยอะๆนะ อันนี้เป็น ดี เค น้ำนะครับ ดี เค น้ำผมก็ถ้าใครจะทำ ดี เค น้ำนะทำสัก def เจ็ดร้อยขึ้นนะครับ อันนี้ def น้อยไปนะ บางไปนะ หรือ def สัก def สักห้าร้อยก็ยังตามคนสามร้อยนี่ def น้อยไปนะครับ อันนี้ตัว damage ก็โอนิมุชะไฟนะครับ แล้วก็อินุแสงนะครับ อินุแสง แม่นเยอะๆนิดนึงนะครับ จะได้ลบติดเนาะ เกาะแตกติดนะครับ แล้วก็ฟานนะ stat อาจจะแบบ speed ไม่ต้องเวอร์แบบผมก็ได้นะ เพราะ stat มันคูณสิบอยู่แล้วนะครับ เน้นค่าแม่นค่า crit rate ไว้นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปลงพร้อมกันเลยนะครับ เอาเสียงสักหน่อยแล้วกันเนาะเพื่อความบันเทิงนะฮะในการรับชมนะครับ อันนี้ผมตี จริงๆแวมแสงมันลดเลือดอยู่แล้วเนาะก็ไม่เป็นไรนะ เราก็เล่นไปของเราเรื่อยๆมีไม่มีอะไรนะครับ ตีข้ามธาตุไปทีนึงฮะ โดดไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปเก็บ skill ใหม่นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวค่อยๆเล่นไปแล้วกันนะครับ มา จะมีธาตุแสงกับธาตุไฟนะ ธาตุแสงจะตีแรง ธาตุแสงจะตีแรงแต่แต่ว่าตัวบางนะครับ ส่วนธาตุไฟจะถึกนะ ให้เราตีธาตุไฟเป็นหลักนะครับ แล้วแวมเนี่ย ก็คอยเล่นเกตเนาะ อ่า สังเกตเกาะแตกดีๆนะเพื่อนๆนะ พยายามลดเลือดมันนะ ให้อยู่ประมาณ buff debuff แดงนะครับ มันจะทำให้ เวลาโอนิโดดเนี่ยมันจะพอดีนะ พอดีขอบเลยนะ เวลา skill หมู่มันจะได้ตายพอดีนะ ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวลองดูนะ อ่ะ อันนี้อีกทีนึงแล้วกันเนาะ อ่ะ อีกนิดนึงอ่ะ เนี่ย ประมาณเนี้ยนะ ยังไงถ้าได้โดดก็ตายนะครับ ถ้าได้โดดยังไงก็ตาย อ่ะ ตีไปเลยลดเลือดไปเรื่อยๆนะ อันนี้ buff ดาบเราหมดแล้วทุกคน เดี๋ยวเราต้องรอ buff ดาบอีกรอบนึงนะฮะ โอ้เสียดายไม่มี skill หมู่ครับ ตีไปก่อนแล้วกันเนาะให้มันตายดีกว่า ตีฝั่งนี้ไปนะ โอ้โหมึนพอดีเลยครับ <laughs> ต้องตีตัวเลือดน้อยนะมันจะได้ เอ่อ มันจะได้เป็นแบบไหนดี <laughs> มันจะได้แบบตีง่ายกว่าเนาะ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆ ตอนที่มันมีเกราะอยู่อะครับเพื่อนๆ ถ้าเราตีเกราะมันนะ แล้วเกราะมันยังอยู่นะครับ คือตีเกราะมันไม่แตกอะมันจะทำการตีหมู่ใส่เรานะ ฉะนั้นนะครับ หาจังหวะดีๆ แล้วค่อยตีนะ นี่ผมลบไปแล้วกันนะครับ อ่า ลบออกแล้วนะ แล้วก็แวมไหม แวมตีไหม โอ้โห ดีเค น่าจะตายแล้วนะทุกคน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถ้าโอนี้เดี๋ยวได้โดด ช็อตที่เลือดน้อยๆ น่าจะได้อยู่นะ ความยากของด่านนี้ก็คือการเลี้ยงเลือดฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ skill หมู่ให้มันตายนี่แหละนะครับ หลายคนก็น่าจะเคยเล่นมาอยู่แล้วเนาะด่านนี้แล้วก็เนี่ยครับ ถ้าดวงดีหน่อยนะก็เรียกว่าโอ้แล้วมาติดหักดาบเลยตอนนี้โอนิมุชานะ ถ้าดวงดีหน่อยก็เรียกว่าจบเร็วผ่านเร็วนะ ช่วยตัวเองก่อนแล้วกันนะครับ ยื้อนานก็ไม่ดีนะ ยื้อนานนะเลือดน้อยพอดีนะโดดลงไปเลยแล้วกันนะครับ ถ้ายื้อนานเกินไปเนี่ยนะฝั่งตรงข้ามมันก็จะตีเราแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผู้เล่นผู้เล่นเก่าๆอ่ะรุนแน่นๆอ่ะไม่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะบางทีไอดีเด็กๆอย่างเงี้ยโอ้โหบอกเลยว่าทนไม่ไหวนะทน damage ไม่ไหวนะครับวิเดสไฟอันตรายนะทุกคนนะมันจะโดดใส่เรานะผมก็ลืมตีมันก่อนด้วยนะครับอืมโชคดีมันไม่ skill สามนะถ้า skill สามเนี่ยผมบอกเลยบางทีมีหายนะครับโอ้ตัวธาตุน้ำแช่แข็งได้นะก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มีใครเล่นไหมโอ้โหท่านี้สามแสนเลยเหรอ สามแสนเลยนะครับพี่ ถ้าเกิดใครที่ไม่มีนะเอ่ออย่างเจ้าโชหรือว่าดีเคน้ำก็ใส่เป็นวูฟน้ำแทนมาได้นะเพื่อนๆนะ มาปึ๊บก็ให้นะครับ ติดอะไรติดพิษไปก่อนเนาะอ่าบอสมีอะไรบ้างนะครับ เพิ่มเกจโจมตีสามอ่าของนักล่ามิติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โจมตีศัตรูทุกตัว ลดพลังโจมตีก็คือหักดาบเป็นเวลาสอง turn นะครับ สร้างความเสียหายใส่เป้าหมายโดยไม่สนเอฟเฟกต์ลดความเสียหายทุกประเภท รบกวนการ ฟื้นฟูเป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับก็คือห้าม heal เนาะความเสียหายจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีพลังเป้าหมายที่ไม่มีเอฟเฟกต์เสริมพลังเนาะอ่ะตัวตีแรงนะครับตีใส่บอสตัวไหนตีเบาตี นี่ผม buff ดาบก่อนนะตัวไหนตีเบานะครับตีใส่นี่ ใส่เสานะ อย่างเช่นฟานอะไรอย่างเงี้ยนะแต่แวม damage ก็ตีบอสไปเลยนะครับ อ่า อ่านี่ก็ตีไปเรื่อยๆจึ๊กๆนะฮะเรียบร้อยนะครับผม damage เราก็มีสามตัวนะ wave นี้นะฮะก็คือมีดีเคนะโมนิมุชานะไอแถวหน้าเรา damage หมดเลยนะ เวลาตีนะครับตีเจ้า damage ก่อนนะ ดู turn ดีๆนะครับเพื่อนๆ skill สองเก็บไว้ใส่บอสด่านหน้านะตี skill หนึ่งก็น่าจะตายนะ พยายามฆ่ามันให้ได้นะครับถ้าเกิดมันดึงเพื่อนเราไปเนี่ยเราอาจจะซวยทุกคน สิบ turn ผมว่าเราทันนะทันป่าวะเนี่ยเออค่อนข้างถึกว่ะทุกคน ตีไปเรื่อยๆนะตีไปเรื่อยๆนะ มันจะฮิวไหมเนี่ย <laughs> กลัวมันฮิวนะฮะตีไป โอเคทันเนาะ แต่เมื่อกี้เรา buff ดาบก่อนเข้ามาก็ดีนะเออจะได้มี buff ปีกนะอันนี้อินุน่าจะเจ็บนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันติดพิษอยู่แล้วด้วยเนาะ ก็เหมือนเดิมตีไปเลยครับ ตีไปเกาะแตกไป ฮิวนะครับเล่นเกตด้วยแล้วก็บาฟาน buff ขึ้นมานะ ตีเข้าไปเลยครับผม skill หนึ่งนะ ตี skill สองเข้าไปนะครับเอ้ย skill หนึ่งเข้าไปนะเจาะเกาะไปเรื่อยๆนะครับ เออก็ถือว่าถ้าผ่าน wave นี้ได้ก็น่าจะโอเคนะทุกคนนะ wave นี้ตัวแรกที่น่าจะตีก็ต้องน่าจะดีเคน้ำนะครับหักดาบมันไว้ด้วย skill สองดีเคน้ำต้องเก็บไว้นะแล้วก็ตีแวมนะอย่าตีแพ้ธาตุนะครับตีแพ้ธาตุเดี๋ยวไม่เข้านะทุกคนเดี๋ยวจะงานเข้าเองนะฮะ เล่นเกตเข้าไปนะครับ อ่าตีเข้าไป โอเคนะครับผมมาถึงด่านสุดท้ายแล้วนะ รอบนี้เหมือนไม่ยากนะลงไม่ยากแต่ว่า แต่ว่าอะไรเกาะแตกไปก่อนแล้วกันนะเกาะแตกไม่ติดด้วยชิบหายแล้วทุกคน บับดาบก็ไม่มีจะรอดไหมเนี่ย ต้องเกาะแตกให้ติดนะเพราะว่าโชว์เหลือแค่ turn เดียวนะครับ โอเค skill สองหนักๆไปเพื่อน ตัวแตกแล้วฮะโอ้โหเราก็ตายเหมือนกันนะ โอเคน่าจะจบไม่มีปัญหานะครับรอบนี้ โดดเลยเท่ๆนะครับไม่มีอะไรมากปากเข้าไปให้ ด่านนี้นะครับก็ แนวทางก็น่าจะประมาณนี้ ดี เค น้ำน่าจะเปลี่ยนเป็นวูบน้ำได้นะครับผม ส่วน rune rune รอบนี้ถือว่าไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะเอาจริงๆแล้วเนี่ย ต้องไปลุ้นนะต้องลุ้นเยอะเลยนะครับหลายๆคนนะใครได้ speed ยี่สิบขึ้นไปก็ยินดีด้วยนะ โอ้แต่ BLUECHANEL มันจะได้เหรอวะเนี่ย เฮ้ยอันนี้ขอ speed ได้ไหม speed ทำไมไม่เป็น speed ถ้าเม็ดเมื่อกี้มันเป็น speed มันจะสวยมากนะครับไอหินเนี่ย หินเสริมเนี่ย คือจะบอกว่า speed ที่มันเป็นสวิตโบราณมันหายากมากทุกคนนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะบวก rune กันนะครับ กดบวกสิบสองไปเลย แล้วก็สวดมนต์นะครับ ดีๆนิดนึงไป สมรีปองฮองสมรองปองฮีโจโจ speed เพื่อน speed เพื่อนเออสมรีปองฮองสมรองปองฮีโจโจสมรีปองฮองสมรองปองฮีโจโจ speed เพื่อน ขอ speed สี่ทีเพื่อน สิบหกแล้วครับมาลุ้นกันทุกคนสมรีปองฮองสมรองปองฮีโจโจ สมรีปองฮองสมรองปองฮีโจโจไป speed อีกหกเป็นยี่สิบสองเพื่อน สมรีปองฮองสมรองปองฮีโจโจยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบอืมก็ยังไม่แย่ครับแต่อยากได้ยี่สิบสอง เริ่มแย่แล้ว <laughs> มันจะลงไหมเนี่ย ยี่สิบสองเพื่อนยี่สิบสองยังใช้ได้นะ แต่ถ้าลงสี่ทีก็ยากเนาะไป ยี่สิบสองครับยี่สิบสองยี่สิบสองแล้วยี่สิบสอง ถ้าได้ยี่สิบสองผมจะแปลงคีย์แดมออกนะทุกคนนะเรามาลุ้นกันยี่สิบสองไหม อือหือ บวกมาเหมือนรูนธรรมดาเลยนะ <laughs> เหมือนรูนลงดันโกเลมเลยนะครับไปยี่สิบสองเพื่อน โอ้โห attack ยี่สิบสามนะ ก็น่าจะพอได้ใช้มีอยู่เก้าเม็ดเดี๋ยวลองหลอมดูแล้วกันนะฮะหลอมสักห้าก้อนแล้วกันอืมหลอมมาไม่เจอ speed เลยทุกคน คือพอมันเป็น rune บวกลงมาเป็นแบบนี้นะครับมันก็ใช้ยากนะ คือออฟหลักมันเป็น เอช พี ไง นึกออกไหม <laughs> ออฟหลักเป็น เอช พี นะครับมันก็เลยอืมคือ rune swift เนาะ เราใส่เพื่อเอา speed อย่างเดียวนะ โอเคน่าจะเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะรี speed ยากมาก เอ่อสำหรับคลิปนี้แนวทางก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยวันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ